สั่น
แตกออก
อู้ ส่งไข่ใหญ่อยู่นั่น เออ นั่น อู้ เออ
ที่มือกินเนาะ
แม่น โอ้
ขี้เหล็กนี่เพิ่นเหนียว
ของเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันอีกมื้อค่ะ มื้อนี้
ครับผม
สาวจิมบ่เฉิดกับพาพี่พาน้องมาหากินของสูงเนาะค่ะ
ครับผม
สูงสูงพี่น้อง
<laughs> สูงเฉียดฟ้า
ทั้งสูงทั้งเจ็บ <laughs> หาแหย่ไข่มดแดงเนาะค่ะว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้กะพาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ
ครับผม ครับผม เจอกันในบรรยากาศ
จ้า
บรรยากาศแบบนี้เลยพี่น้อง บรรยากาศที่แห้งแล้ง
<laughs>
แห้งแล้งแบบสาหัสเลยครับผมปีนี้เนาะ
หนองนี่บ่ น้ำบ่เคยแห้งเนาะ
แม่น แต่ว่ามันจะมีอยู่ปีหนึ่งเขาแห้ง
แม่น
ปีนี้แห้ง ปีที่แล้วนี่บ่แห้งเนาะ ปีนี้แห้ง
น้ำหลาย
แม่น แต่ปีก่อนพู้นน้ำท่วมเบิดเด้อครับผม มาหาเก็บเห็ดนี่น้ำท่วมเบิดเลย แต่เบิ่งปีนี้ฝนตกสิเป็นจั่งใดเนาะ สาวจิม
นี่เฮากะมาแหย่ไข่มดแดงให้พี่น้องเบิ่ง
ครับผม
มาเบิ่งนำกัน มาลุ้นนำกันค่ะ ว่าเฮาสิหมานบ่เนาะค่ะ
ครับ แต่เบิ่งว่าเฮาสิได้พอได้ไป
จ้า
ไปไอ้แกงใส่ปลาบ่ ได้ไป
ใส่แกงขี้เหล็ก
ยำบ่ ใส่แกงขี้เหล็กบ่
ขอหั่ง
แม่น หั่งอยู่สูงๆ ตามมดแดงก็เฮ็ดได้หลายเมนูเด้อพี่น้อง
บ่เฉิดเป็นมือแหย่เด้อจ้ะ มีบ่น้อไข่มดแดง นี่ต้นบักหว้าเด้อจ้ะพี่น้อง
ขี้นก
บักหว้าขี้นกเนาะ
ขี้นกต้นเพิ่นสิงามเลยพี่น้อง เขานิยมเอาไปเป็นไม้ประดับ ปลูกนำบ้าน จัดสรรกัน
มีไข่ มีไข่ หั่งหน่อยๆ นึงได้นี่ค่ะ อู้ มาลุ้นนำกันไข่ตรงบ่ หรือสิมีแต่ไข่ฝาก โอ้ มีอยู่ นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวสิเทให้
ใส่แป้งนี่พี่น้อง ใส่แป้งให้แม่เพิ่นไอ้ย่างบ่ได้
ทามือพร้อม เอ้ย ให้แดดให้ฮ้อนให้กัดเจ็บเพิ่นนี่
อย่ามาหาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ ใครจะบอกคันไปเห็ดอย่าไปหาเห็ดเด้อ ซื้อกินโลด <laughs> ถ้ามีคนขายนะ นี่ ใส่แกงปลาค่อเนาะ เป็นไข่ฝากหลายเนาะ หยิบมาแน่น สิได้จัง สี่หาไข่
ส่งออก แต่เสียดายแท้
แต่แม่เพิ่นก็ขับขึ้นไปคืนเด้อพี่น้อง
ไข่มดแดงเฮาเอาแม่เพิ่นออกแล้วเนาะจ้ะก็เหลือแน่แล้วเนาะเฮาบ่ได้เอาออกเบิดเด้อจ้ะแม่เพิ่น เดี๋ยวเฮาค่อยไปบริหารจัดการอยู่บ้านอีกรอบนึงค่ะพี่น้อง เอาออกบ่เบิดดอกเพราะว่าเพิ่นกัดเจ็บซะเหลือเกิน เทใส่กระปุกกันจ้ะ ไข่ฝากก็หลายเนาะ ไข่ตรงๆเพิ่นก็มีอยู่จ้ะนี่
เดี๋ยวนี้ต้องใส่ต้มปลาเนาะไก่แบบนี้ พวกไข่ฝากใส่ต้มปลาเสียพี่น้อง ต้มปลานิ่นของปลาที่หาง่ายๆในตอนนี้คือปลานิ่นพี่น้อง นี่ ปิดไว้ ทำไมอ่ะ เป็นห้างเก่ามีไข่เหรอเนี่ย
ห้างเก่าห้างใหม่ หรือห้างเขาแย่แล้ว
เขาแย่แล้วนะ
โอ้ห้างหมดใหญ่
ผัวกับเมียได้มาแย่กันให้
อู้มีไข่มีไข่ ห้างนี่เพิ่นว่าท่านได้แย่ เออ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  เออนั่นเออนั่นคอยแห้ง มีไข่อยู่ ห้างบักใหญ่เลย โอ้เสียงไข่บนหล่น เอาสั้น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 เอาสั้นสั้น
แตกออกไป
อ่ะอู้ ส่งไข่ใหญ่อยู่นั่น เออนั่น
เฮ็ดละวะ
เอาอีก
แตกไปแล้ว
ได้ห้างหนึ่งค่ะ ต้นนี้มีหลายห้าง เออก็สิถ่ายบ่ค่อยได้ดีเด้อจ้ะ มดแดงกัด
ถ่ายยากเด้อพี่น้อง
ถ่ายยากแน่อยู่ ไปเล่นอีกห้างหนึ่งจ้ะคุณ ส่งอุ่นตูนอุ่นตูนอยู่เลย โอ้โอ้
นี่บ่ เออเฮียประกอบเนาะ
อู้ อู้อู้อู้
สิได้แน่บ่ได้แน่ บ่ได้เบิดทุกไข่เด้อ
เหียแน่กับปานนั้น
เหียแน่แน่แหละ เบิ่ง จะลายบ่ ดูสิ
โอ้
อยู่เนาะ
ไข่ใสๆเลย
แม่แบบนี้นี่แม่เพิ่น
บ่มีไข่ฝาก
แม่เพิ่นบ่ตายเด้อพี่น้อง แล้วแม่เพิ่นก็ไปคืนสู่ธรรมชาติคือเก่าเนาะ
อืออือ อือ เสือออกได้บ่
ปลดเลย ปลดเลย ดึงเลย เออ ปลดเลย ยังมัดไหม หมด สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เหลืองก็หมด
หาอันนี้ก่อน แป้ง แป้ง เล่นแป้งกันมื้อนี้
ก็สิบ่ได้กินง่ายคือไข่ไก่เด้อพี่น้อง ไข่ไก่อยู่ตลาดกินง่าย ย่างไปเสือรถ ไข่บักแง่เพียงละ 100 กว่าบาท เอ้ย ติดแป้งก่อนสงกรานต์ละ แป้งนี่ก็ซอยไว้ให้มดเพิ่นไต่ยากเด้อพี่น้อง เพิ่นสิบ่ได้ขึ้นมากัดเฮา
เต็มหัวเลย
บ่ได้ว่าใส่ให้เพิ่นตายเพิ่นหยังเด้ ผู้ลางคนอาจจะบ่รู้เนาะ แต่ผู้ลางคนเพิ่นอาจสิมีวิธีการแบบอื่นก็ได้ อาจสิเป็นเอาใบก่อนมาฉีดบ่ <laughs> ตอนนั้นคือสิบ่แม่นพี่น้อง คือสิกินบ่ได้ ทั้งมดทั้งแดดพี่น้อง ทั้งฮ้อน นี่ต้นนี้ไข่งามเนาะ
ไข่งามแฮง
หม่องนี้ไข่งาม
ไข่ตรงคัก
นี่เลย อันนี้เอาแนวฟัดเข้าแล้วไม่เฮ็ดไข่มดแดง เพิ่นไต่ออกแล้วเพิ่นขึ้นอันนั้นบ่ได้ ขึ้นขอบบ่ได้ นั่น เพิ่นไต่จากเขียวๆนี่ง่าย แต่ว่าขึ้นขอบสีส้มบ่ได้ เพราะว่าขอบสีส้มเป็นพลาสติก นี่แม่เป้งนั่นตัว
แม่น
แม่เป้ง นี่มันไข่งาม
แม่บ่ค่อยมีเนาะ
แม่บ่ค่อยมี ฝนตกมาจากสองแม่สามแม่ได้เก็บเห็ดแล้วพี่น้อง เห็ดที่จะออกก่อนหมู่ก็จะเป็นเห็ดเผิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ย ไข่
เผิ่งขมเนาะ ขมเผิ่งตับเต่า ไข่งามๆ
บางคนนี่เพิ่นก็แพ้มดแดงเลยเนาะ มดแดงกัดนี่ก็สิเปื่อยสิโพงค่ะ ของเฮานี่ย่างหนาแล้ว <laughs> สาวจิมนี่ย่างหนาแล้วจ้ะ
แพ้ถ้าบ่มีเงินเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มีเงินนี่แพ้เลย
โอ้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่ส่ำนี้เฮาก็พอแกงแล้ว
ส่ำว่าสิกินส่ำนี้พอกินแล้วเด้อพี่น้อง
แม่นค่ะ
นี่ เพิ่นไปซื้อเพิ่นตลาดเนาะ ถ้วย 20 บาท
อันนี้มันเป็นร้อย
พุ่นบ่ อันนี้เป็นร้อยเลยนี่
200 ขึ้นมานี่เนาะ
ถ้วย 20 บาทนี่เนาะ เพิ่นก็หายากคือว่าล่ะพี่น้อง
ปี
กว่าเพิ่นสิได้มา
หายากแฮง
เวลาเห็นเพิ่น
ฮ้อนก็ฮ้อน กัดก็เจ็บ
เห็นเพิ่นนั่งขายนำตลาด แต่ลี่อย่าไปต่อเพิ่นเลยพี่น้อง กว่าเพิ่นสิได้มานี่ โอ้ย ผ่านอิหยังมาจักกี่อย่างกี่แนวเด้ ผ่าแดด ผ่ามดแดง โอ้ ทุกอย่าง นึกภาพเอาโลดพี่น้อง <laughs> นึกภาพเอาโลด เอาสภาพอากาศร้อนๆเนาะ ย่างผ่าแดดไปหานี่ ย่างนำป่าเด้อพี่น้อง บ่ได้ว่าสิย่างม่วนๆเด้ เนาะ นี่เฮาอยากกินเฮาก็ต้องสู้จังซี่แหละพี่น้อง มันบ่มีหยังได้มาง่ายๆดอก ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆพี่น้อง คิดไว้แค่นี้พอ ไป เดี๋ยวไปหากันดีครับผม เดี๋ยวไปหาอีกเบิ่ง นี่เป็นต้นกระโดน ต้นกระโดนน้ำพี่น้อง โอ้ หนองนี่น้ำกะบกคือกัน ปาด หญ้าแหม โอ้ บ่มีงัวมีควายย่างมาพ้อเนาะนี่เนาะ หญ้าอ่อน หายากเด้อ หญ้าแบบนี้ตอนนี้นะ ตอนนี้นี่ บ่มีหญ้าแหม งัวควายมากินนี่อิ่มเลยเด้นี่ สามตัวสี่ตัวนี่กินอิ่มเลยนี่ อุ้ย หญ้างามครับ บ่มีแนวสอนพี่น้อง สอนหญ้า <laughs> เพราะช่วงนี้เป็นหน้าแล้งเนาะ อันนี้เป็นน้ำมันแห้ง บัดนี้ดินมันซุ่มหญ้ามันเกิด งามอีหลี มีบ่ฮังมดแดง แสดงว่าบ่มีงัวมีควายมาเลยแถวนี้ ฮะ ใส่ ฮอด ฮอดอยู่ ถึงอยู่ ฮอด เขาว่าฮอดนี่แปลว่าถึงเด้อพี่น้อง <laughs> ฮอดบ่นะ เพื่อฮอดเด้อพี่น้อง
เอาแม่ถึงบ่
ถึง ถึงอยู่ ถึงอยู่ ถึงพอดี เดี๋ยวมัดใหม่กัน
แต่ฮังน่ะเขาแหย่แล้ว
เออ
มาพี่น้อง
เอาแหย่พี่น้อง ฝนสิตกแน่บ่ฟ้า เดี๋ยวปื้อ
ฟ้าครึ้มมาแล้วเนาะ
ถึงบ่
ฮ้อนแฮง ฝนสิตกแท้ๆ
ถึงพอดี
ฟ้าวแหย่เด้อตาเฉิดเอ้ย
แหย่เลยเนาะ
ถึงบ่
ถึงอยู่
เออ ถึงอยู่ โอ้
มีบ่
มี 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 มีบ่
มีแต่ไข่ฝา
ไห เออ ไข่อันนั้นเพิ่นก็มี
อันนี้ก็
ไป พุ่น
รอบนี้ได้บ่หลายปานใด มีแต่ไข่ฝา ก็ได้แหน่อยู่เนาะ
อ่ะ
ได้อยู่
ไข่ตุง
ไข่ตุง น้ำสิท่วมเด้อพี่น้อง บ่มี ใส่เปลือก
ใส่หลายๆ โลด ตัดเก็บเอาโพด เออ
มีแหน่อยู่เลย
นี่ ไข่ตุงเพิ่นก็มีนี่ ไข่ตุงๆ ใสๆ เลย
เพิ่นไต่ขึ้นขอบบ่ได้เนาะ ถ้าเพิ่นไต่ขึ้นขอบได้ของนี่หมดนี่ ขอบเป็นขอบพลาสติก ไต่บ่ขึ้น มดแดงบ่เก่งคือไอ้มดแดงเว้ย ไอ้มดแดงของเก่ง
สนิทว่ารถไปแง่ทางใด
จ้ะ
โอ้โห
หมดหลายแฮง
อื้อหือ
เจอหมดเล่นงาน
ตัดเก็บค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ถือว่าได้อยู่เนาะ ไข่งามๆเลย มันขาบเศษใหม่
แม่น บางทีจะมีเศษแมง
ขาบแมง
มันคาบแมงเห็นไปกินเลยครับ เอาใส่ มดแดงบ่ตายง่ายเด้อพี่น้อง
สองฮังอยู่ไกลๆกันค่ะ แต่เบิ่งเพิ่นสิมีไข่บ่ มีแต่ไข่ฝากเลยค่ะ เพราะว่าฮังเพิ่นเป็นอันเขียวๆอยู่เนาะ
ไม่
ฮังใหม่ค่ะพี่น้อง
ไข่ฝากล้วนๆเลย
ไข่ฝาก ไข่ไอ้ฮังใหม่เด้เนาะ
เห็นเป็นฮังใหม่ ย่างออกเด้อพี่น้อง ฮ้อนแฮง มดแดงก็กัด <laughs> เดี๋ยวเราสิไปหาเบิ่งไอ้ผักขี้เหล็กเนาะ ผักขี้เหล็กแกงใส่ไข่มดแดงนี่สุดยอดเลยเด้อพี่น้องเนาะ มดแดง ไข่มดแดงเฮ็ดได้หลายเมนูเลยเด้ แกงใส่ผักขี้เหล็ก ต้มใส่ปลา ต้มใส่หนังงัวก็ได้เนาะ ขี้เหล็กเนาะ แต่ก็ว่าถืกแฮงก็ว่าไข่มดแดงนี่แหล้ว แล้วก็ใส่กะทิจักหน่อย ขี้เหล็กช่วงนี้เขากำลังป่ง กำลังป่งยอด เดี๋ยวให้ไปหาเก็บเบิ่งขี้เหล็กก่อนพี่น้อง แล้วเผื่อสิมี ก็จะมีอยู่หั่นแหละ เดี๋ยวไปแกงใส่ไข่มดแดง
นี่ไข่มดแดงแล้วก็มาเก็บผักขี้เหล็กต่อค่ะ แกงใส่ไข่มดแดงเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ ระวังเด้อ
ขี้เหล็กก็บ่ได้ว่ากินง่ายปานใดเด้อพี่น้อง
<laughs> ยอดเพิ่นกำลังงามเลย ก็มีหลายต้นอยู่เนาะ หาเลาะขี่เก็บข้างทางเลยค่ะ ไปต้มน้ำขมเพิ่นออกจักสองน้ำเนาะค่ะพี่น้อง แกงใส่กะทิ ใส่ไข่มดแดง
งาม
หนองใดก็น้ำแห้งหมดเนาะ
แห้งเบิดแล้ง
ฝนบ่แห้ง ฝนน้อยๆ ค่ะ
ฝนแห้งแต่ทางอื่น
แม่น ทางบ้านสาวจิ๋มนี่ฝนบ่ค่อยตก
เต็มให้หน้า คนโบราณก็โหจักหาแนว คนสมัยซุมื้อกินเนาะ
แม่น
เขากินทีแรกมันขม เขาบ่ย้านบ่ <laughs> เขาบ่ย้านว่ามันสิพิษสิเบียบ่เนาะ
บ่ย้านดอก ขมเป็นยาเพิ่นน่ะ
ขม ตัว ขมมากินขนาดนั้น
ขมเป็นยาเนาะพี่น้อง ยอดงามๆ เลยจ้ะ เพิ่นกำลังปรุง
ไปเหลือได้หน่อยก็ปรุงมาอีก
แม่นค่ะ ขึ้นเอาเด้อค่ะ ยอดหลาย ระวังเด้อ ต้นเพิ่นสูงเนาะค่ะ เพิ่นใหญ่ เฮาก็ต้องได้ขึ้นเอาพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย ไปไกล
มา โอ้
ขี้เหล็กนี่เพิ่นเหนียว บ่หักง่ายๆ เด้
พอแล้วนะ
พอแล้ว เบิด ถ้าแกงหลายมันสิบ่แซ่บ
กินหลายเทื่อแล้วว่าติ
กินหลายเทื่อละ เทื่อหนึ่งก็แกงใส่หนังงัว
งามๆ
แกงใส่ไข่มดแดง
ออกสิกลับบ้านแล้วเด้อจ้า บัดนี้ ผลงานของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ค่ะ ได้ไข่มดแดง ไข่งามๆ อยู่เนาะ
ครับผม
จ้า แล้วก็ผักขี้เหล็กของเฮาค่ะ เฮาสิไปแกงมื้อแลงนี่แหละ ไปต้ม
ผักขี้เหล็กเฮาก็บ่ได้ว่าสิแกงแต่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ ไปเลือกเอา
<laughs> ขูดเอางาเพิ่นออกค่ะ
แม่น
เอาแต่ใบเพิ่นเนาะ
ครับผม
จ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ไปแหย่ไข่มดแดงพี่น้องเบิ่งเนาะ ซุมื้อเฮาก็อยู่แต่นำสวน <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศจ้ะพี่น้อง ไป คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาค่ะ ครัวอีสานบ้านทุ่งค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มดแดงไฮไลท์ของเรา